ก็มาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้วเลขสรุปบนนะครับ ตามสัญญานะครับ เพราะว่าผมก็ต้องรอนะครับในส่วนของด้านในอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับแป๊บเดียวเลยเนาะไปดูนะครับในส่วนของเลขบนนะครับ เราจะไม่พูดมากนะครับ เดี๋ยวเพื่อนจะพาไปดูนะครับ ว่าหวยเนี่ยนะครับทิศทางของหวยเป็นยังไงครับ สูตร3ตัวตรงนี่คือสูตรที่1ผมจะคัดเฉพาะสูตรที่มันชนเยอะที่สุดนะครับฉะนั้น3ตัวตรงนะครับ ผมในส่วนของงวดเนี้ยนะครับ มันจะเป็นเลขที่ชนเยอะที่สุดนะครับ093ชุดเนี้ยนะครับเล่นได้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ093นะครับอันนี้คือชุดที่1นะครับ สายวิ่งครับผม9 093นะครับแล้วก็293นะครับไปตามชุดนะครับ296นะครับเห็นไหมครับ093 293นะครับ นะครับ293 296นะครับ เห็นไหมครับคือเดี๋ยวไงเนี่ยนะครับผมจะตัดให้อีกที283ครับ นี่ครับชุดเน้นนะครับชุดนี้แน่นอนนะ283นี่ผมเน้นมากนะครับ283นะครับแล้วก็เป็นเด่นบนล่างเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่าเด่นบนล่างงวดนี้นะครับเป็นหวยออกสลับเนาะเห็นไหมครับ เป็นหวยออกสลับนะครับ ออกสลับสลับแล้วก็บางหลังมาบนแล้วเห็นไหมนะครับจะมาบนแล้วนะครับ2งวดติด3งวดติดแล้วบนฉะนั้นเนี่ยนะครับบนวันนี้เนี่ยนะครับผมเทให้เลย นะครับผมเทให้ตัวเด่นเนี่ยนะครับเห็นแล้วใช่ไหมครับเอาล่ะทีนี้นะครับ ถ้าบนมาอย่างนี้1ตัวนะแล้วเราไปประกบชุดนี้กับตัวเลขวิ่งบน3นะครับแล้ว3ไปประกบกับ8แน่นอนนะครับ38นี่คือ ตัวอัดตัวเน้นนะครับถ้ามี38เนี่ยนะครับล็อกไว้ก่อน ล็อกไว้เลยนะครับ38เนี่ยตัวเด่นของเรา นะครับเห็นไหมครับ <coughs> นี่เลยนะครับ3ต่อไปนะครับเป็นสูตรที่คัดมาแล้ว นะครับ7 6 3นะครับอย่างนี้เห็นไหมครับมันจะเลขมันจะบนอยู่แค่นี้เอง นะครับแล้วก็7 6 3นะครับ398โอ้โหหวย นะครับ398แล้วก็639โอ้โห รู้สึกว่า39เยอะนะครับ แล้วก็693กับ694นะครับ เลขมีตัวเดียวกันแน่นอนนะครับ นะครับเห็นไหมครับ ต่อไปนะครับ 934 935นะครับ นะครับแล้วก็493นะครับ ต่อไปนะครับ349เห็นไหมครับ เอาละทีนี้นะครับ ไปดูชุด2ตัวล่างนะครับทีนี้2ตัวชุดนี้นะครับมาบนล่างหางเดียว ไหมครับ38 1ชุด ต่อไปนะครับอันนี้ เป็นล่างเป็นบนแล้วก็มาล่างแล้วก็มาบนแล้วก็ต้องมา83นี่น่าจะเป็นบนล่างนะครับมันได้หมดนะหางเดียว อันนี้ก็จะเป็นในส่วนอีก1ชุด38 83อันนี้ก็83นะครับส่วนชุดนี้ก็38นะครับแล้วก็38นะครับเอาล่ะทีนี้นะครับ เราจะมาดูกันว่าหวยที่มันชนกันเยอะที่สุดแน่นอนละ38นะครับคือ38เนี่ยนะครับ <coughs> มันจะเป็นบน นะครับเราดึงมาเลยครับผม38สูตรที่มันได้83มันมีชุดไหนบ้างนะเลข2ตัว238นี้เลย นะครับที่เกี่ยวกับ3กับ8เนี่ยดึงมาก่อน ที่มี8เนี่ยก็ต้องคงจะเป็นในส่วนตัวเลข398เนี่ยดึงมาก่อน นะครับ398 283นะครับแล้วก็398ทีนี้นะครับไปดูว่ามีตัวไหนบ้างที่เลขมันชนกันเยอะที่สุดนะ ดูอย่างครับผมอ่ะ อย่างเช่นเอาตัวท้ายก่อนก็ได้ครับถ้าตัวท้ายมันจะมี93อย่างเงี้ยถ้า93มันจะมีโอ้โหกี่ชุดเนี่ยนะครับ39 1ชุด93นะครับ93 93นะครับเราก็ไปไล่ดูนะครับ93จะมีในส่วนของตัวเลขเนี่ยครับที่บอกว่าหนักๆเลยนะครับก็คือโอ้โหอันนี้ก็ใช่ เรามาแยกดูนะครับ93นี้จะมีในส่วนตัวเลขก็คือ6 93 0 93 2 93นะครับแล้วก็6 39เอาละ ได้แล้วนะครับ6 3 9 6 9 3นี้จะหนักแล้วทีนี้ <coughs> เห็นไหมครับ ทีนี้นะครับ แล้วก็493มาเนี่ยเห็นไหมครับ ดูนะครับตอนนี้เราได้38 39อย่างเดียวทีนี้นะครับเราเอาตัวอัดตัวเน้นแยกไปก่อนนะครับตัวอัดตัวนี้ก็มี639นะครับแล้วก็693นี้เลย แยกเข้ามานะครับ เรารอสรุปอย่างเดียวนะครับแยกมานี้เลย6 9 3 6 3 9นะครับแล้วก็ตัวถัดไปนะครับทีนี้ เห็นไหมครับ ก็จะมีส่วนของ4ด้วยนะครับ934โอ้โหมาไงครับ763นะครับโอ้ย763นี่763 639นี่มันน่าเล่นเนาะ โอ้ย6 693นะครับ694 94มีกี่ตัวครับ94จะมี49กับ934โอ้โหเลขนี้มันจะบนกันอยู่แค่นี้เองนะครับชุดเต็มเนี่ย เพียงแต่ว่า Apple เนี่ยจะหาตัวที่มันชนกันนะครับฉะนั้นนะครับผม จะลงสรุปนี้เลยที่ผมลงให้ก่อนอันนี้ นี่นะครับ หวยทั้งหมดเนี่ยนะครับได้เทียบให้ทั้งหมดเนี่ย5สูตร ทุกคนดูนะครับ <coughs> 5สูตรที่เน้นที่สุดนะ493 349 934แล้วก็935เนี่ยที่ผมเทียบให้ลงให้ก่อนหน้านี้ แล้วก็283 5สูตรนะครับชุดนี้เห็นไหมครับเอาละ นะครับทีนี้นะครับเราก็จะมาสรุปในส่วนของตัวนี้มันก็จะเป็นเลขตัวเดียวกันโดยเฉพาะชุดนี้นะครับที่ผมเทียบให้5สูตรนะครับตอนนี้มันข้อมูลอาจจะนี่นะ934อันนี้1ชุด349 2ชุด493นะครับ3ชุดฉะนั้นเนี่ยนะครับลงไปเลยครับผมแล้วมาบวกชุดนี้อีกนะครับเห็นไหมครับ493 439เนี่ยเห็นไหมครับนี่934 349นะครับ934 39แล้วก็493โอ้โห นะครับ นี้เลยนะครับ934 493 349โอ้โหนะครับก็ไล่มาอย่างนี้เลย ตัวนี้มันชนหนักนะครับ763 763นะครับผม632ก็ไม่แน่นะครับเอาล่ะทีนี้นะครับผมจะมาสรุปบนให้ว่าเราต้องเน้นต้องเล่นนะครับในส่วนของตัวไหนนะครับ มา แน่นอนนะครับตัวข้างบนเนี่ย นะครับถ้าเกิดชุด3ไม่มาเนาะ นี่นะครับ สรุปบนนะครับแน่นอนสรุปบนเนี่ยนะครับผมมองแล้วว่าเลข3กับเลข8นะครับเป็นตัวเด่นตัวหลักเลยนะครับ เอาละข้างบนนี้จะต้องฟันอะไรเปิ้ลผมฟันนะครับ ฟัน3นะครับ แล้วก็ฟัน8ไปเลยอีก1ตัวนะครับ ทีนี้ได้3 8แล้วนะครับชุดนี้ใครจะเล่นเล่นได้เลยนะครับผมนะหัวมันชนอย่างนี้นะครับอย่าลืมนะครับชนมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ผมจะคัดตัวเน้นให้แน่นอนนะครับตัวเน้นจะมีนะครับในส่วนของตัวเลขก็คือ4 9 3 6 3 9นะครับมาเลยครับ ชุด3ตัวตรงนะครับ4 9 3นะครับ6 3 9นะครับแล้วก็2 8 3เห็นไหมครับ มี2 8 3นี่อย่างชุดนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ2 8 3แล้วก็6 3 9อย่างนะครับมาแล้วนะครับ2 8 3 6 3 9 4 9 3เห็นไหมครับทีนี้เนี่ยนะครับ ระหว่าง4ก็มีไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับเนี่ย3 4 9ออกไปแล้วถ้า4 9ออกไปแล้วเนี่ยนะครับให้เราเล่น93หรือ934หรือ439ไม่งั้นก็6ก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นในส่วนของตัวเลขนะครับเห็นไหมครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของถ้า3มาเนี้ยเราสามารถที่จะกักได้นะครับเป็น763นี่อันตรายเลย763นะครับแล้วก็2นี้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ2 9 6 7 6 3เอาละครับทีนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเลขบนที่ทำการคัดให้คือเล่นได้เลยนะครับทีนี้เป็นชุดในส่วนของตัวเลข2ตัวตรงนะครับชุด2ตัวมันก็ต้องแยกออกมานะครับก็คือเลข3993นะครับ39นะครับแล้วก็83 6996ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็63นะครับ69แล้วก็36นี่นะครับ ชุดนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นพิเศษนี่ครับ4ชุดนี้ข้างบนเนี่ยนะข้างบนนี้นะครับเป็น4ชุดพิเศษนะครับแล้วก็ ผมจะเฝ้าระวังเลยชุดนี้เป็นชุดเต็มนะครับ เลขชุดเต็ม693นะครับ938พวกเนี้ยอุ้ยจริงๆด้วยนะครับ938โอ้โห นะครับ283 938นะครับ ทีนี้ นะครับผมจะคัดแบบหนักๆให้นะครับในส่วนตัวเลขอ๋ออย่าลืมนะครับในส่วนของเลขชุดเนี่ยนะครับมันจะเป็นชุด2ตัวนะครับ อย่าลืมนะครับเวลาก็ด่วนเหลือเกินเนาะ ระวัง1ให้ดีนะครับระวังให้ดีนะครับ1เนี่ยนะครับระวังเฝ้าระวังนะครับ นะครับทีนี้ผมจะชุด ฟาดหนักนะครับผมนะ ชุดฟาดหนักบนเนี่ยเปิ้ลถามว่าเปิ้ลชอบตัวไหนนะครับอันนี้คือชุดเต็มนะชุดเต็มสามารถที่จะเล่นได้นะครับ <coughs> 63ก็ไม่ธรรมดานะครับวนไปวนมาเนี่ย639 693เนี่ย นะครับเป็นชุด639นะครับแล้วก็693 693กับ639นี่คือชุดหนักนะครับ693 639แล้วก็493นะครับแล้วก็934เนี่ยมันจะชนกันอย่างนี้นะครับสำหรับตัวชน อันนี้คือ1ชุดแหละชุดหนัก บนไปบนมาแล้วต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขนะครับ283นะครับ นะครับ283 438เอา ทีนี้จบแล้วนะครับมันก็จะได้เนี่ยนะครับตัวเลขมันมีไม่กี่ชุดอันนี้เลขกลับกันเฉยๆนะครับมาผมเขียนให้693นะครับแล้วก็4ชุดฟาดนะครับบนนี่หนักๆเลยนะครับ693นะครับ439นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขก็คือ283เห็นไหมครับต่อไปก็จะเป็น638นะครับตัวนี้เอาหนักเลยนะครับ เอาละ4ชุดนี้นะครับก็ ถือว่าจัดได้นะครับ <coughs> ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยนะครับ โชคดีนะครับสำหรับในส่วนของวันนี้นะครับส่วนข้างล่างนี่ใครดูจบไปแล้วนะครับนี่เลย ข้างล่างนะครับมีให้ตามนี้47 48นะครับ58 37 38นะครับทีนี้บนล่างนะครับที่ต้องบอกว่านะครับจะต้องจัดไว้เลยนะครับส่วนข้างบนข้างล่างเนี่ยนะครับ มานี่ชุดเต็มนะครับ เขาบอกว่านะครับเลข4ชุดเนี่ยนะครับเราจะเน้นกันที่ บนล่างนะครับ37 38นี่นะครับคือบนล่างจะมีชุดนี้ก่อน93นะครับต่อไปเนี่ยครับมันก็จะแยกออกมานะครับระหว่าง4กับชุดเนี้ยเห็นไหมครับ4กับ6เห็นไหมครับ4กับ6มันก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขถ้า4มานะครับเลขเนี่ยนะครับก็จะมาในส่วนของตัวเลขก็เป็น48ประมาณนี้นะครับ ถ้า4มานะ4มาก็คงจะเป็นในส่วนตัวเลขก็คือเลข48นะครับเพราะ49มาแล้วอันเนี้ยให้เล่นบนล่าง นะครับ เลขก็ สำคัญเลยนะครับผมเน้นในส่วนของบนดีกว่า ชุดนี้นะครับ37เนี่ย เน้นล่าง37 38นะครับ เน้นล่างส่วนข้างบนเนี่ยนะครับ93 63เอางี้ผมเน้นบนล่างให้นะครับ ฟาดบนเลยนะครับ4 9 3นะครับ6 3 9นะครับบนนี้ที่ต้องบอกว่า4 9 3 6 3 9เนี่ยนะครับเอาไปก่อน และ283เห็นไหมครับ เอาละฟาดบนเลยนะครับ VIP นะครับผมนะ ต่อไปก็จะเป็นฟาดล่างนะครับ ชุด2ตัวเดี๋ยวท่านอาจจะงง สรุปชุดนี้ก็คือชุดหนักนะครับ ฟาดบนนะครับที่63นะครับ93และก็83นะครับ อันนี้คือบนนะครับ3ตัวเน้นๆนะครับส่วนทีนี้นะครับเรามาฟาดล่างนะครับ ฟาดล่างแน่นอนนะครับมี7ทีนี้นะครับ เห็นไหมครับ73นะครับข้างล่างเนี่ย แล้วก็73 5ก็มานะครับ9ก็น่าสนนะครับ73 83นะครับ ข้างล่างแล้วก็ มันจะมี93ด้วยเนาะ58ด้วยโอ้ คือ58ก็ช่างใจเกินเนาะมานะครับ73 83นะครับ 58นะครับ แล้วก็53 35จบครับมาทีนี้ นะครับสำหรับหวยงวดประจำวันที่16มีนาคมนี้ นะครับขอให้ท่านโชคดีแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นบนหรือเป็นล่างชุดนี้นะครับเป็นชุดที่ผมทำการคัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับแยกออกมาด้วยนะครับบนก็คือ บนนะครับส่วนล่างก็คือล่างแล้วทีนี้เลขที่ห้ามตัดก็คือเลข6เลข83นะครับเลข83กับ73นี่ห้ามตัดเลย อันนี้คือแยกให้แล้วนะครับถ้าข้างล่างนะครับมาก็คือจะมา73ถ้าข้างล่างมา73 83แสดงว่าข้างบนต้องมี93เลขจะออกนะครับมาเหมือนกันหมดนะครับถ้า3มาก็ต้องมาทั้งบนทั้งล่างถ้า8มาก็ต้องมาทั้งบนทั้งล่างประมาณนี้ฉะนั้นวันนี้ขอให้ท่านโชคดีสวัสดีครับ